นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุยกเท้าขึ้นเลยครับ ข้าพข้าพเจ้า ขอ บัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม ถวายแด่พระสงฆ์ ด้วยใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอถึงเมืองแก้ว ขอแคล้วบ่วงมาร ขอพ้นพระสิงหา ในอนาคตกาล ภายภาคเบื้องหน้านี้เทอญ ตักบาตรเลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ ตัสสะภะคะวะโตอะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน
โลกวิโยอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ภะหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโค สเสนมานังจานาทิธรรมวิธินัยทิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมติโยจิตสาภลาติโคลัมปนาลวะกมะกมะทัตยังขังขันติสุทันตวิธินัยทิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิริกาจวลังอติมันตโพนันทาวากิจักกมัสเนวสุทารุนันตังเมตตาปุเสกวิธินัยทิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโยกิสหัตตมติอัตตุทารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังอิเตปิสังขตมโนทิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาทามุทลังอิวาปินิยาจินจายาทุตวัฒนังชนะกายมาเทสันเตนะโสมวิธินัยทิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวานะเกโลกาตาพิโลปิตมานังอติตัสสะโพตังปัญญาปฏิปัจจลิโนทิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธกังวิภูตังมเหติโกเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินัยทิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโทกังอธิติพุทธเกนะสุทันตหัตถังพระมังวิสุทธิกุติมิธิปกาวิธานังญาณะกะเลนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาคาตาคาทายโยวาจโนทินาทิเน
เยอะ
เดี๋ยวไปคนเดียวนะเดี๋ยวถ่ายรูป
สรเต มนาเนหิตวานะเนกวิวิธานิสุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกา ยานาโรสัพพัญโยชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล
วันนี้มาถวายสังฆทาน
ป ปราชิตาปันตังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต
นี่ชุดสังฆทาน
ปะโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกาตวะนลปันตเต ปทากิเน
ครับต่อไปก็จะขอถวายผ้าพระพุทธถวายสังฆทานนะครับตั้งนะโมนะครับ
สังฆทาน
นะโม
เอาไปเลย
ตัสสะภะคะวะโต
ยกไปสิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ใช่ไปทั้งกล่อง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เทินไป
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยกไปเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยกไปเลย
ถวายผ้าพระพุทธอิมัง สุปะพยัญชนะ สัมปนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทะกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาละปะตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย และข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศล ไปถึงบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติกาทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดไปถึง เทพเทวดาทุกหมู่เหล่า สรรพสัตว์ทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับส่วนกุศล ผลแห่งสังฆทานในวันนี้ ตามความตั้งใจ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเคพันเตสังโฆทานาตุ อายังปุตตมะภาโคเตระสะปาปุนาติอวเสสะภาคามากังปาปุนาติภิกขุนันจะปริหัตถานังยถาสุขังปาริปุชันตุ สาธุ
ครับช่วยประเคนภัตตาหารเลยครับ
วันนี้ วันพระ คุณอารมณ์เขาได้มาถวายสังฆทาน เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันครบวันเกิด หกสิบเก้า เต็มแล้วก็ เริ่ม เจ็ดสิบ ในวันพรุ่งนี้แล้ว ร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้ ถวายอาหาร
ครับหนึ่งสองสาม ขออนุญาต
ร้อนเหรอ ทำไมร้อนมากอ่ะ เหรอ อ๋อเหรอ โอ้ยร้อนกันเป็นแถวเลยเหรอ โอ้มันอบมาสิ ร้อน ตรงนู้นไม่มีพัดลมเหรอคุณลมไม่ได้เปิดเหรอ ไม่หมายถึงทางที่พระตรงที่ไปนั่งแล้วบอกกลับมาร้อนไม่มี ฮะ มาไม่ถึงเหรอ อุ้ยแต่พัดลมก็ไหล ไหลเครื่องอยู่นะ เออคนนั้นเขาก็ร้อนเหมือนคุณลมร้อนเลยอ่ะ บวชชีพอพราหมณ์ อยากทำนะแต่เคยทำสังวัดสังฆทานนานมากแล้วอะ แล้วก็ เหมือนได้รับว่า ทำอยู่ที่บ้านก็ได้ ก็ปฏิบัติที่บ้านเอา สะดวกสบาย แล้วเราก็ไม่กดดันตัวเองเยอะ เราก็จะได้บุญเต็มๆ โอเควันนี้วันพระนะคะคุณ วันพระที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือพรุ่งนี้จะเป็นเป็นวันครบวันเกิดคุณลมเข้าวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นแหละ พอพรุ่งนี้ วันเนี้ยครบหกสิบเก้าเต็ม พอพรุ่งนี้ก็ขึ้น อายุเจ็ดสิบแล้ว เอ๊ะ เจ็ดสิบแล้ว เอ๊ะ ก็น่าจะ เงินสวัสดิการ คนแก่น่าจะขึ้นเป็น เจ็ดร้อยหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ ไม่ใช่ได้หวังหรอกนะ แต่ว่า มันเป็นผลพลอยได้ไง โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ก็ให้ท่าน ฉันภัตตาหารก่อนแล้วกันเนาะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ